ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะยังคงพาเพื่อนๆไปเกาะติดเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นหนึ่ง ที่น่าจะถูกพูดถึงกันอย่างหนาหูเหลือเกินนะครับบนโลกออนไลน์ในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมา และนั่นก็คือเจ้า Honda ADV สามร้อยห้าสิบ ที่ผมจะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกถึงสเปค แล้วก็ออปชั่นต่างๆ ของมันอีกครั้งในวันนี้ ว่ามันจะมีจุดเด่นและตัวเลขทางเทคนิคที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง แต่ถ้าจะให้ดีสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยรู้ข้อมูลของตัว adv350 คันนี้มาก่อนก็รบกวนคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนนะครับ เพื่อที่จะได้ฟังว่าตัว adv350 เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องภาพลักษณ์อย่างไร ส่วนข้อมูลทางเทคนิคของเจ้า SUV Bike หรือที่ทางทวีปยุโรปจะเรียกว่า Adventure Urban Scooter Bike ผมก็คงต้องขอเริ่มจากเครื่องยนต์ของมันนะครับ ที่จะเป็นบล็อก อี เอส พี Plus หนึ่ง ลูกสูบ สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วความจุ สามร้อยยี่สิบเก้า ซีซี จากขนาดกระบอกสูบ เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรคูณช่วงชัก เจ็ดสิบจุดแปดมิลลิเมตรใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ และมีอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบจุดห้า ต่อ หนึ่ง จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็คือเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับตัว Forza สามร้อยห้าสิบ นั่นแหละนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือไม่รู้ว่าด้วยเหตุใดจึงทำให้พละกำลังสูงสุดที่ได้จากเครื่องยนต์ซึ่งอยู่ในตัว adv350 นั้นกลับสามารถปั่นพละกำลังออกมาได้น้อยกว่าตัว Forza สามร้อยห้าสิบ อยู่เล็กน้อย นั่นก็คือจะสามารถทำได้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ หรือราวๆ ยี่สิบเก้าจุดสองสาม พี เอส ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที โดยจะบอกว่าสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์ของตัว adv350 มีพละกำลังน้อยกว่า Forza สามร้อยห้าสิบ เป็นเพราะการปรับจูนให้เครื่องยนต์ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร ห้าก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเครื่องยนต์ของ Forza สามร้อยห้าสิบ ที่ถูกปรับให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้าเอง ก็ไม่เห็นจะมีแรงม้าลดลงจากเดิมเลยสักนิด ซึ่งเอาไว้ถ้า adv350 เปิดตัวในบ้านเราเมื่อไหร่ไว้ผมจะลองหาข้อมูลตรงนี้กับทาง Honda ประเทศไทยอีกครั้งในภายหลัง ส่วนระบบส่งกำลังที่ใช้ในตัว adv350 เองก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องเป็นแบบชุดเกียร์ ซี วี ที ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปใช้แบบโซ่ขับหรือว่าเกียร์ ดี ซี ที อย่างที่ใครหลายๆคนคาดหวังแต่อย่างใด ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าทาง Honda ใช้ระบบเกียร์แบบ เอ็กซ์ adv เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยมีหวังราคาของมันได้พุ่งสูงมากแน่ๆ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องมาบ่นกันอีกว่าเฮ้ยรถราคามันแพงไปหรือเปล่า ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ที่อยู่ใน adv350 ก็มีการระบุตัวเลขไว้นะครับว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ดังนั้นจากความจุถังน้ำมันซึ่งอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตร จึงเท่ากับว่ามันสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึงราวๆ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยต่อน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มถัง หนึ่ง ถัง ด้านชุดเฟรมของมันก็จะเป็นแบบ Steel Underbone ซึ่งเรายังไม่สามารถหาข้อมูลเชิงลึกได้นะครับว่ามันได้ถูกปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงจากตัว Forza สามร้อยห้าสิบ มากแค่ไหน แต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นเฟรมเดิมเฟรมเดียวกันเลย เพราะองศาแผงคอของ adv350 เนี่ยก็เท่าเดิมกับ Forza นะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า องศา และระยะ trail ก็เหมือนเดิมด้วยอยู่ที่ แปดสิบเก้า มิลลิเมตรแต่ตัวระบบกันสะเทือนด้านหน้าของเจ้า adv350 สามห้าศูนย์ เนี่ยจะมีการปรับใหม่นะครับไปใช้ชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรและมีระยะยุบที่มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรส่วนโช้คหลังก็จะเป็นโช้คแก๊สคู่ของโชว่าซึ่งมีระยะยุบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยไม่สามารถปรับเซต preload ใดๆได้นะครับส่วนระบบเบรกเองก็เรียกได้ว่าน่าจะยกมาจาก Forza สามห้าศูนย์ เลยเพราะเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount caliper สอง ลูกสูบทางด้านหน้าส่วนทางด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount caliper หนึ่ง ลูกสูบโดยจะมีระบบ เอ บี เอส แบบ dual channel มาให้ซึ่งน่าเสียดายอยู่นิดครับที่ผู้ขี่ไม่สามารถปิดการทำงานของมันได้ในแบบที่รถมอเตอร์ไซค์แนว Adventure Bike ควรจะเป็นด้านชุดล้อที่ให้มาแม้จะมีขนาด สิบห้า นิ้วทางด้านหน้าและ สิบสี่ นิ้วทางด้านหลังเหมือนกับ Forza แต่ลวดลายของล้อเนี่ยจะมีการปรับใหม่นะครับให้เป็นแบบ หก ก้านตัว X ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะช่วยกระจายแรงกระแทกได้ดีกว่าส่วนยางที่ให้มาก็จะเป็นยาง trail กึ่งหนามไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบห้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบสี่ ตามลำดับหน้าหลังซึ่งบ่งบอกได้เป็นอย่างดีนะครับว่าเจ้า adv สามห้าศูนย์ คันนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการใช้งานแบบบุกตะลุยเพียงนิดๆพอหอมปากหอมคอเท่านั้นด้านระยะฐานล้อของมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรมิติตัวรถด้านยาวอยู่ที่ สองพันสองร้อย มิลลิเมตรด้านกว้าง แปดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรและด้านสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตรซึ่งทาง Honda ไม่ได้มีการระบุไว้นะครับว่าเป็นตอนที่เราปรับ windshield ขึ้นระดับสูงสุดหรือว่าต่ำสุดด้านความสูงเบาะก็ค่อนข้างสูงใช้ได้เลยนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรและความสูงใต้ท้องรถเนี่ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันเพราะมันดันเตี้ยกว่า Forza เจ็ดห้าศูนย์ ลงมาอีกนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรทั้งๆที่ adv สามห้าศูนย์ เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทรง Adventure Scooter ดังนั้นมันก็ควรจะมีความสูงใต้ท้องรถที่มากกว่า Forza สามห้าศูนย์ ซึ่งเน้นการใช้งานในเมืองมากกว่าสิขณะที่น้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมซึ่งถือว่าสูงกว่า Forza สามห้าศูนย์ ขึ้นมาอีก สอง กิโลกรัมด้านจุดขายเพิ่มเติมของเจ้า Honda adv สามห้าศูนย์ ก็จะมีตั้งแต่ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ Full แอล อี ดี ชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital แอล ซี ดี ซึ่งมีหน้าตาที่ค่อนข้างคล้ายกันกับรุ่นน้องอย่าง adv หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ interface ทางด้านในจะสามารถแสดงผลค่าต่างๆได้อย่างครบครันและละเอียดกว่าอย่างน้อยๆก็คือตัววัดรอบที่เพิ่มขึ้นมานอกจากนี้ชุดหน้าจอที่ว่ายังสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าหากแค่นั้นยังไม่พอมันยังมีระบบสั่งการด้วยเสียง Honda Smartphone Voice Control System มาให้ด้วยโดยมันจะทำงานร่วมกับระบบแอปพลิเคชัน RoadSync ซึ่งแต่เดิมจะไม่ถูกติดตั้งเป็นออปชัน Built-in มาให้ในตัว Forza สามห้าศูนย์ นะครับแต่ในตัว adv สามห้าศูนย์ เนี่ยจะติดตั้ง Built-in มาให้เลยนอกนั้นในส่วนของระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมนอกจาก เอ บี เอส ที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็จะมีในเรื่องของระบบ เอช เอส ที ซี Honda Selectable Torque Control หรือว่า Traction Control ที่สามารถเปิดปิดการทำงานได้นั่นแหละครับแล้วก็ระบบสุดท้ายก็คือจะเป็นระบบ อี เอส เอส หรือว่า Emergency Stop Signal ซึ่งเป็นระบบกระพริบไฟเลี้ยวทางด้านหลังตอนที่ผู้ขี่เบรกฉุกเฉินนั่นเองและอีกสองจุดที่ผมลืมพูดถึงไปก็คือตัว adv ส สามร้อยห้าสิบ จะมีพอร์ตชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี Type C ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับที่ใต้คอนโซลหน้า ชุดกุญแจที่ให้มาก็แน่นอนว่าจะเป็นแบบ keyless และช่องเก็บของใต้เบาะหรือ U-Box ก็จะมีความจุที่ สี่สิบแปด ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ สอง ใบได้พอดิบพอดี ซึ่งเกือบทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็เป็นออปชันที่มีอยู่ในตัว Forza สามร้อยห้าสิบ นั่นแหละนะครับ สุดท้ายนี้สิ่งเดียวที่เราไม่สามารถพูดให้เพื่อนๆรับทราบกันได้ก็คือเรื่องของราคาวางจำหน่ายเนื่องจากในตอนนี้ทาง Honda อี ยู ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขราคาวางจำหน่ายของเจ้า adv สามร้อยห้าสิบ ออกมาเลยด้วยซ้ำและในขณะเดียวกันกำหนดการเปิดตัวมันในบ้านเราเอง ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดถูกเปิดเผยออกมาแต่อย่างใด ดังนั้นหากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็โปรดติดตามกันให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival แล้วก็ไปกด Following กด See First Fanpage Facebook MotoRival กันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ